แจ้งเลยพี่เรียนเอาไว้เให้หยุดรถถ้าจะหา่เดี๋ยวผมไม่เข้าใจว่ายืนอยู่หนูถามเขาว่าไปไหมหนูก็ช่วยบอกให้แต่เขาไม่ไปอ้าวแล้วคุณบอกว่าผมไปแหนป็นอะไรมาหลอกคุณคุณเป็นอะไรเนี่ยไม่คุณเป็นอะไรเมื่อก่อนคุณมเมื่อคุณทำเป็นอะไรมาหาเรื่องกับดีคนอื่นเขาตั่งมาเลยป้ายนี้ว่าอย่งไรเอ้าว่าอย่างไรพี่ดูเขาดิเขาเป็นอะไรอ่ะ ไม่ถ้าพี่ออกกาอย่างนี้พี่ไปอู่เจ้ของอู่ก็ได้นะตรงนี้มึงมาเจ้ของอู่เฮียอะไรมึงขึ้นบอกที่นี่กูเลไม่จ่ายงินนก่อาะไ้วอ่ไไม่ไอ้ไอ้ไอ้อ้ไอ้ไอ้ไอโไก้ไอ่ไอมอ้ไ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 อ้้ไองไอ้ไอ้หอ้อ้ไอไอ้าอ้ไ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 อ่ไอ้ไอ้ไอ้ไึงไอาไอ้ไอ้ไอดไอ้อ้ไ้ไ้ออไอ ก็หนูขอว่าขอเข้าใจแล้วพี่เข้าใจไหมเขาบอกผมมาจากตรงเอ่อแบริ่ใช่ป่ะพี่เขาบอกว่าผมจะไปสำลรงผมก็อ่ามาส่งแล้วเขาบอกว่าแล้ไม่รูจรค่าขอโน้เขาได้ไหมเออใช่เขาบอกว่าเขาจะให้ผมเปิดโรงแรมให้คือผมจะเปิดทําไมฮะหนูไม่รู้ไลคะว่าพี่จะมากระเพาแบบนี้ แล้วคุณไม่จ่ายผมแบบนี้ผมก็ต้องตะคอกคุณสิก็หนูมไม่รู้ว่าพี่ะจะเป็นแบบยังไงเขาว่าพี่เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมต้องวุ่นวายด้วยอา้าวแล้วคุณก็จ่ายเงินผมมากแลไม่มีค่าร้อหนูนั่ารำครอเพราะตรงนี้แล้วคุณบอกผมทำไมคุณบอกผมให้ผมมาสง่งตรงนี้ทำไมผมเสียเวลาเปล่าผมเสียเวลาเปล่าเดียวพี่เลยมาป้ายเดียวเองใช่ป้ายเดียวผมแทนที่ผมจะขึ้นทางหลวงกลับบ้านไปเลยหนูไม่รู้ก็ถึงถามในรถเลยหลังจากที่ขึ้นแล้วอะค่ะหนูไม่ได้ถาให้เสียเวลาเลยไม่ฮะไม่ฮะคุณพาผมเลยไฟแดงมั้งเนี่ยคุณเพิ่งถามผมตรงเนี้ยโพี่ทษา ไม่ต้องมาว่า้ผมรอกพี่เป็นผู้หญิงแบบเนี้ยผู้หญิงหากินอ่ะมือเท้าครบสามที่สองมาการเนี่ยคือหากินเงินอ่ะเงินอ่ะแค่เนี้ยคุณทําไม่ได้เหรอคุณต้องมาโบกคนเขาอย่างนี้เหรอเป็นผู้หญิงหากินอย่างเงี้ยมันทําไม่ได้นะคุณจะเป็นอะไรก็ช่างแต่คุณทําอย่างเงี้ยมันไม่ถูกผมหากินนะพี่นะพี่ไม่ต้องจ่ายแทนเขา ไม่ต้องจ่ายแทนเาเมื่อกี้เขาเดินเข้ามาทำอะไรร่างกายหนูหนุ่มงงนะเพราะหนูไม่ได้ผึ่งเศษยามานะคือฮะดูและกันพี่จะตำรวจพาไปเลี้ยงข้าวนะแล้วเขาคือหนูไม่รู้ว่าเขาจะเป็นคือเขาบอกว่าไม่จ่ายเงินผมไม่เป็นไรพี่แต่ผมพาไปสอบเพราะแบบนี้หนูไม่เขาไม่ได้คาดก่อนที่หนูจะขึ้นรถถูกปะหนูก็ไม่รู้อาการเขาว่าเขาเป็นผู้ชายแบบนี้ฮะลงเคลียร์กันสนนอดีกว่าเนาะพี่ทำไปไม่ได้อะค่ะทำไมถึงไปไม่ได้ล่ะพี่มันไม่เลยมาใบเดียวอะค่ะมันไม่เลยมาใบเดียว ตั้งนานแล้วพี่ร่างมาแเราอ้างว่าเพื่อนขอเพื่อนจะจ่ายให้แล้วผมพอจะพาพี่สอนอเปิดประตูลบผมค้างไว้เพื่ออะไรเอวก็หถูกบอกให้พี่สอดไงสอดแล้วคุณจ่ายผมเปล่าคือหนูถามพี่ก่อนแล้วใช่ไหมคะก่อนที่พี่จะขับมาถึงอ่ะว่าพี่บอกพี่ถามไปยังไงบอมีอะไรือเปล่าแต่พี่ไม่ได้ออกอ้กิจในยาว่าพี่จะเดินเข้ามาชอกหั้าหรอเฮ้ยผมทําอะไรคุณก็หนูถึงขอเบอร์ไงขอเบอร์ผมทําไมคุณจะเอาไปทำอะไรคุณบ้าปะเนี่ยหนูไม่ได้บ้าปกติดีค่ะ มาวะเนี่ยเฮ้ยอย่าให้เปิดโรงแรมให้มึงบ้าว่ากูณทำมาหาแดกไม่ได้มาเตยกะหรี่มึงอ๋อพ่อพี่ค่ะหนูกะหรี่พี่ขอโทษด้วยค่ะมึงเคยโบกกูข้างในแล้วรอบนึงพี่ด่าหนูกะหรี่ใช่ป่ะเออเออไอ้เหี้ยจะมานวดกูนวดเหี้ยอะไรสัตว์นวดเหี้ยอะไรเรียบเรียบคือจะพาไปเมื่อตอนตอนน้อนี่ยเขาไม่ยอมไปอเด็กพี่ผมไม่พาเขาไปสอนนอสำโรงเนี่ยสำโรง ไม่ไม่ไปอ่ะความจำเป็นต้องแปลเพราะหนูไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้ผิดอะไรก็ไปดิหนูไม่ได้ผิดอะไรหนูไม่ได้ก้าวร้าวจะทำลายร่างกายใครอ่ะไม่ฮะคุณขึ้นแท็กซี่มาคุณไม่ไจ่ายเนี่ยหมายความว่าไงคุณพี่ด่าพีี่อ่เพราะหนูไม่ได้เพี่อโหดูแต่งตัวเขาเหอะพี่แต่งตัวก็ดีเงินไม่มีจ่ายเหรอแท็กซี่มาหมดแล้วหนูนั่งมารอเพื่อนหนูถึงบอกพี่ไงว่าพี่ช่วยได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรช่วยเรื่องอะไรแล้วผมช่วยเรื่องอะไรขอนวดไงพี่ก็พี่แตะดูว่ากระดี่ไงขอนวด มึงมาขอกูนวดเป็เที่ยอะไรก็กููจะะร้มมึงอ่กล้องในรถก็มีมึงเป็นเที่ยอะไรมึงเอาไงอ่ะแต่ถอมย่าพี่เขามีอาวุธดีกว่านี่ไมึงว่ามามึงว่ามาไม่ก็ไม่เอาไงไงมึงว่ามาไม่พีเขาทำอะไรกมคุว่ามาเลยมึงเอาไงกูไม่ถุงผู้หญิงไงเออเป็นผู้หญิงเอาไงไม่ถุงเป็นผู้ชายค่ะมีแรง่โทรศัพท์มีเบอร์มั้งล่ะหนูไม่ไปค่ะพี่สอนออ่ะสอนลุงก้อ่ะจริงๆ ล้อนี่นะพี่ครับผมรบกวนพี่แจ้งตำรวจตรงนี้ผมหน่อยเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาโกงค่าโดยสารผม,ชมใช่คนในคลิปหรือเปล่านี่ผมยังจำไม่ได้เลยเนี่ยผมยังจำหน้าคุณคุณนะเนี่ยคนในคลิปปะ่ะใช่ไหมออกมา